สวัสดีค่ะ Vogue Thailand
บายครับ
ตูค่ะ และนี่ คือ
What's in my bag ฮะ ทั่วไปครับ ทุกคนต้องพกแหละ โทรศัพท์ สมุดครับ สมุดจดฮะ คิดอะไรออกต้องรีบจดลงสมุด
ลิปขาดไม่ได้ แบบบางทีออกจากบ้านไปแบบว่าหน้าสดๆก็ต้องทาลิปให้ดูมีชีวิตใช
สุขภาพดี โอเค
่
เข้าใจได้ ติดตามผลงานได้ทาง IG bbvc นะครับ มีถ่ายแบบผลงานการแสดงอยู่ด้วยบอกอะไรมากไม่ได้จริงๆเดี๋ยวจะโดนฟ้องนะฮะ
อ่า
แล้วก็งานเพลงก็ยังทำอยู่ครับ ยัง explore ตัวเองอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ฟังกันเร็วๆนี้ในเวอร์ชันที่ผ่านการคัดกรองมาแล้วจริงๆครับ
ของตูก็มี Scarlet Heart Thailand นะคะ ปีหน้า ตอนนี้ถ่ายไปแล้ว เปิดกล้องแล้วค่ะ เปิดกล้องแล้ว แล้วก็คาดว่าจะได้ดูกันปีหน้านะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากรอติดตามด้วยนะคะ